อ่าอันเนี้ยที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้าถ้าอยากรู้คืออะไรก็ไปลองฟังดู หันเท้าไปที่หิ้งพระไม่ได้เว้ยหันเท้าไป สมมุติพระหันทางนี้คุณหันตีนมาทางนี้ คุณลองคิดดูคุณเข้าไปในโบสถ์คุณเอา หันไปทางพระแล้วคุณไหว้พระ คุณเคยเอาตีนไปทางพระไหมไม่ใช่ไม่ไม่มีใครทำแบบนั้นเว้ยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ถูกทิศอยู่แล้วเข้าใจปะ มันอยู่ในบ้านก็เช่นกันถึงมันอยู่ต่างห้อง สมมุติห้องนี้สมมติห้องนี้กับห้องนี้ห้องนี้เป็นหิ้งพระห้องนี้หันทิศนี้ แล้วคุณนอนห้องนี้ใช่ไหม แต่ตีนคุณหันสวนทางพระมามันก็ไม่ได้เพราะในมุมนั้นน่ะในมุมของโลกของอีกโลกหนึ่งอ่ะ มันคือไม่ใช่แล้วทิศแม่งผิด <laughs> เพราะฉะนั้นมันถูกแล้วถ้าคุณจะนอนไม่หลับครับ เพราะ พระก็จะต้องหงุดหงิดเอาคิดง่ายๆเป็นคุณเป็นคุณคุณนั่งเฉยๆไม่ต้องคิดถึงพระเป็นคุณคุณนั่งเฉยๆคนหันตีนมาทางคุณคุณพอคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรกับมันไหม หรือคุณจะเดินไปแต่แต่เป็นพระพระเดินไม่ได้เพราะพระเป็นพุทธรูปถูกป่ะพระก็อยู่นิ่งๆใช่ป่ะ ทำไม่ได้ทำไงอ่ะมึงนอนหันมา แล้วยังไง <laughs> กูต้องทำให้มึงฝันร้าย ผีสางก็เข้าไปอะไรประมาณเนี้ยมันก็เข้าฝันร้ายเป็นเรื่องปกติป่ะ เออ นึกออกไหมแต่ถ้าบ้านนั้นแม่งไม่มีหิ้งพระเลยคุณจะนอนที่ไหนก็นอนไปเด็ก แต่มันมีทิศสำเร็จอยู่ทิศเดียวในหนึ่งหลัง อืมสำเร็จคือทำอะไรก็ดีขึ้นดีกว่าดีกว่าทิศที่แม่งไม่สำเร็จอ่ะ อืม คุณคิดว่า ดูง่ายๆหลักการง่ายๆนะ สมมุติว่าการที่จะทำอะไรให้สำเร็จอย่างหนึ่งอ่ะ มันมีวิธีที่ ทำให้สำเร็จได้ อยู่ เป็นร้อยเลย แต่มันมีทางหนึ่งลัดที่สุดอ่ะ ทิศก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นทิศอ่ะมันมีสามร้อยหกสิบองศามันมีมุมของมันใช่ไหม มันมีสามร้อยหกสิบองศาแต่บ้านบางบ้านมันฟิกอยู่แล้ว ทีนี้มันก็เหลือหลักๆแค่สี่ทิศแค่นั้นเองมันไม่เฉียงส่วนใหญ่มันไม่เฉียงถ้ามันเฉียงมันเฉียงตามบ้าน ทีนี้ ถ้ามันกรองมาให้เหลือสี่ทิศอ่ะมันก็เหลืออยู่นิดเดียวเอง ก็ต้องหาให้มันถูกแค่นั้นเองครับ เออแล้วถามว่าสำเร็จเหมือนกันสำเร็จง่ายสุดคุณเอาอันไหนอ่ะ คุณอยากได้สำเร็จช้าสำเร็จเร็ว คิดคิดคิดตาม logic ของคนปกติใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ สมมุติจะวิ่งไปเอ็มโพเรียมไปห้างไปห้างห้างหนึ่งเนี้ย สมมุติจะไปห้างห้างหนึ่ง มีทางให้ไปตั้งหลายทางอ่ะขึ้นทางด่วนก็ไปได้ลงมาเสร็จปุ๊บเลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิทนู่นนั่นนี่หรือ คุณไม่ขึ้นทางด่วนลาดลาดลาดไปเพราะบ้านอยู่ใกล้มันก็ทางจากบ้านตัวเองไปมันอาจจะอ้อมก็ได้นู่นก็ได้สั้นก็ได้เนี่ยมา เพราะฉะนั้นทางสำเร็จใกล้สุดมีทางเดียว จริง ไปลองคิดดูทุกๆอย่างทางสำเร็จใกล้สุดมีทางเดียว เพราะฉะนั้นทิศแม่งก็มีทางเดียวเหมือนกัน มันไม่ใช่ แล้วมันไม่ใช่ทิศแบบที่หมอดูบอก นึกออกปะ สมมุตินะ ฮวงจุ้ยบอกว่า คุณต้องไปทางเนี้ย คุณต้องไปทางเนี้ย แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย สมมุติจากจุดนี้ไปจุดนี้ บ้านคุณอยู่นี่ คุณต้องไปจุดนี้ใช่ไหม หมอดูบอกว่าไม่ หมอดูไม่ได้ดูแบบนั้น หมอดูอาจจะบอกว่า เฮ้ย คุณต้องวิ่งทางนี้ แล้วไปทางนี้ หมอดูมีสิทธิ์ผิดได้ครับ ฮวงจุ้ยก็ผิดได้ครับ ถ้ามันบอกผิดทาง ถ้าวันนั้นน่ะ ถ้าสมมติบ้านหลังนั้นแค่คิดว่า เทียบนะว่า ถ้าวันเส้นทางนั้นน่ะ มันเป็นเส้นทางที่รถติด หรือแม่งเป็นวันเวย์ตลอด คุณสวนไม่ได้ คุณก็ต้องวิ่งอ้อมฮะ แต่ถามว่าทางไหนใกล้สุดอะ โลจิกทั้งนั้น มีสติคิดก่อนที่จะเอาอะไรไปใช้เว้ย อยากรู้ก็ลอง ถ้ามันมีอะไรใหม่ๆมา คุณก็ลองลองดู แล้วคุณจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เออ ฮวงจุ้ยดีได้ในบางอย่าง ใช้ได้ในบางอย่าง บางปี บางศาสตร์ บางคนอัปเดตมา ผมลองแล้ว ใช้ได้ แต่ไม่ใช่เสมอไป แต่เบ็ดเสร็จแล้วในอดีต ศาสตร์หลักของเขาทิศใต้เป็นอะไร ทิศเหนือเป็นอะไร ตะวันออกเป็นอะไร ตะวันตกเป็นอะไร อันนั้นอะใช้ได้ แต่ไฮบริดขึ้นมาบางทีบางปีใช้ได้ บางปีใช้ไม่ได้ อันนั้นก็มีอยู่จริง ไม่ได้เถียงครับ ถือว่าโอเค แต่ในมุมหิ้งพระไม่ได้เว้ย เพราะในฮวงจุ้ยไม่มีหิ้งพระ ไม่มีทิศบอกด้วยว่าพระต้องหันทิศไหน มันเป็นแค่ความเชื่อ อืม ประมาณนั้นนะ ไปลองคิดดู มีสติยั้งคิดนิดนึง อย่าเพิ่งมั่นใจตัวเองมาก ความรู้ที่ได้มาก็กรองก่อนครับ ใช้สติเข้าไปคิดนิดนึง โอเคป่ะ ศาสตร์ผมต่างกันยังไง ดูให้จบนะ
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผมเน้นอะไรเป็นหลัก ศาสตร์ผมเน้นลัคนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราศีมีแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้าง ถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆ มันไม่พัฒนา คุณก็จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปเชื่อหมอดู นึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดู ผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับ ทักหลังบ้านทำยังไง กดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ Message ครับ ส่งข้อความ แล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่สามแล้ว เพราะฉะนั้นมีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็ค เช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็ค ชื่อ เลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะ ได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้ว ว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้น ทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดรีโพสต์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ